บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมอัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนวะศ็อลลัลลอฮุวะซัลลัมอะลาซัยยิดนะมุฮัมมัด วันนี้ก็พบกันอีกครั้งหนึ่งในเรื่องของวิชาฟิกนะในหน้าที่ 46 ในเรื่องของกล่าวก่อนเมื่อครั้งก่อนก็คือว่าในเรื่อง รุยะนะ ก็คือให้ดู ระหว่างสองคนเนี่ยนะ วันนี้เราก็มาถึงว่าเราว่าติรมิซีหะดีษซึ่งที่รายงานโดยติรมิซีฮัสซะนะฮู วะฮัสซะนะฮูและติรมิซีนี้ได้ ฮุกกม ว่าหะดีษนี้เป็นหะดีษซอฮีฮ์
ฮัสซะนะฮู
นะก็คือว่าอะไร
ฮัสซัน
ฮัสซันฮัสซะนะฮูตัดสินว่าเป็นหะดีษที่ฮัสซัน ก็คือหะดีษทั้งหมดที่มาถึงเราเนี่ยนะมันไม่มีแล้วมาถึงเราที่จะมีใครว่าดออีฟมี ซอฮีฮ์มีอะไรนะก็คือ นักวิชาการรุ่นก่อนนะเขาตัดสินมาหมดแล้วพอเขาตรวจสอบมาแล้วแล้วเขาก็บันทึกเขาก็ส่งต่อมาให้เรา นะจะมาถึงเราแล้วก็พวกเราจะบอกนั้นนะซอฮีฮ์ได้ตัดสินเองอันนี้มันไม่มีทาง เพราะว่าอะไรเพราะว่า คนทั้งหมดนั้นตายไปหมดแล้ว ก็คือคนที่รายงานหะดีษนะเราจะไปว่า หะดีษนี้คนนั้นรายการนั้นหลงลืมลืมหรือความจำเสื่อมอะไรก็แล้วแต่ไม่มีเขาตายหมดแล้วเราไม่เจอเขา ก็มีแต่ว่าเขาบันทึกมาให้แล้วแล้วก็ตัดสินแล้วก็ส่งมาให้เราเราก็ จำ ขีดปากเขามาแล้วก็มาบอกว่าเขาว่าอย่างนั้นว่างี้ตอนนี้บางคน ที่ไม่มีอามานะก็เลยไปบอกว่าอะไร หะดีษซอฮีฮ์ไม่ซอฮีฮ์โดยการบอกว่าตัวเองตัดสินจริงๆแล้วไม่ตัวเอง ไม่มีส่วน แม้แต่เสี้ยวหนึ่งของการที่จะไปตัดสินนั้น เพียงแต่อ่านของเขาไปหาค้นให้พบ ที่เขาได้อะไร ได้บันทึกไว้นะแล้วก็มาเล่าบอกต่อท่านเอง ตอนนี้ด้วยกับอามานะ เขาก็บอกละคนนั้นว่างั้นคนนี้ว่างี้อย่างนี้ในหนังสือเล่มนี้ เขาก็บอกแล้วว่าติรมิซีได้ฮัสนะนะ คือได้ตัดสินแล้วว่าเป็นหะดีษที่ซอฮีฮ์
ฮัสซัน
หะดีษซอฮีฮ์ไม่ยุ่งไปหมด แล้วก็รวับนิมาวับนุมาญะนะแล้วก็หะดีษรายงานโดยอิบนุมาญะ ในบทนิกาเช่นเดียวกันนะว่าในเรื่องอันนะซัรอิลัลมัรอะติอิซา อารอดะอัยยะตะซาวะญะฮา นะเรื่อยมา จนกระทั่งมาว่าอันนันนบีกอละลิมุฆีเราะห์อิบนีชุอบะห์ ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวกับมุฆีเราะห์อิบนุชุอบะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุว่า กอดขอตะบะอิมราตัน นะแท้ที่จริงเขาได้ขีตอขอตอบก็คือได้อะไรไปสู่ขอผู้หญิงคนหนึ่งไออาซามะ อาลาคิดบะตีขอตบะตัวนี้ไม่ได้สู่ขอหมายถึงแปลว่าอาซามะคือตั้งใจว่าจะ ไปสู่ขอ ไอ้คิดบ้านนะแต่เราแปลกันทุกวันนี้แปลว่ามั่นหมายถึงว่าไปสู่ขอตกลง นะ ตอนนี้ก่อนที่เราจะไปสู่ขอไปตกลงแต่งกับใครนี่นะอันนี้เราก็ ดูก่อนเนี่ยมาละมองว่าคนนั้นคนนี้คนนู้นคนนู้นยังไงยังไง พอดูแล้วก็อาซัมเอาละคนนี้ นะ อะไร มันก็มีในนั้นนะความจริงแล้วก็ไม่มีเรื่องอะไรนะก็ว่าผ่านไป วะมะนา อะไร ตรงไหนล่ะมี อุลลุดอิลัยฮาฟินนูอะฮรอนะอายุเอาอายุอัดดะมาบัยนะฮุมานะ วะมะนาอายุอัดดะมาบัยนะกุมาอายะดูมาอัลมะวัดดะ วัลอุลฟะฮ์บัยนะกุมามันจะทำให้คง อะไรยาดูมดามายาดูมุก็คือคงอยู่นะอัลมะวัดดะความรักนะวัลอุลฟะฮ์ความสนิทชิดเชื้อบัยนะกุมาเพราะในอัลกุรอานจะใช้คำไว้สองคำนะ มะวัดดะแล้วก็อะไร เราะห์มะ นะ มะฮับบะแล้วก็มะวะมะแล้วก็มะเราะห์มะคือช่วงแรกจะใช้คำว่ามะวัดดะ มะวัดดะตะวะเราะห์มะแล้วก็มาเราะห์มะก็คือต่อไปต่อไปอยู่ด้วยกัน ก็มีความสงสารนะมีความเห็นอกเห็นใจนะ รอวัลบุคอรี ความจริงแล้วหะดีษนี่มันความจริงเราจะเอาเรื่องฟิกนะ เอามาดูตรง ถัดต่อไปเลยบรรทัดที่3นะอันซะฮลิบนิซาอิดนะ หะดีษ ซึ่งที่รายงานโดยอะไรซะฮัลนะอิบนิซะอัดรอฎิยัลลอฮุอันฮุ อันนัมรอตันยาอะรอซู ยาอัตรอซูลุลลอฮิยาอัตบิมานาตาเพราะยาปกติลาซิมนะบางทีก็มีมานามุตาดีบิมานาตาก็คือผู้หญิงคนหนึ่งได้มาหาท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกอลัต ยารอซูลุลลอฮ์ยารอซูลุลลอฮ์โอ้ท่านรอซูลุลลอฮ์มุนาดาทมุตอบนี่อันนะซอบนะ จิตุลีอาฮาบะลีอา ฮา วะฮะบะยะฮิบวะฮะบะยะฮับุลีอาฮะบะ ละกะนัฟซีฉันมาเนี่ยอะไร เพื่อที่จะมอบตัวของฉันให้กับท่าน ฟา และฟาซออะดะนันนซรอิลัยฮาวะซาวบะซุมมะตะตะรอซะฮู นะท่านนบีก็ได้ แหงน นะดูไปยังเธอสาดาขึ้นหมายถึง แหงนมองดูว่าซาวบะแล้วก็โค้งหัวซุมมะตะตะรอซะฮูก็คือผงกหัว อันนี้ก็บอกให้ถึงว่าการดูเพราะนบีจะไม่อะไร ไม่ดูไม่จับนะมือกับผู้หญิงซึ่งที่ไม่ใช่ภรรยาหรือไม่ใช่ ญาติที่ใกล้ชิดตอนนี้คนนี้มาเพราะท่านนบีนี่เรียกว่าได้คุซูซียะคือได้ เอกสิทธิ์เฉพาะเหนือ มนุษย์ทุกคนนั่นก็คืออะไร ผู้หญิงทุกคนเนี่ยนะสามารถมามอบตัวให้กับท่านนบีได้ นะ แต่คนอื่นนี่ไม่ได้เรียฮะบาละกะนะก็คือไอ อาจารย์อัมรีอิจอัลอัมรีแล้วก็นะขอพระองค์ทรงได้ทำงานของฉันนะเรื่องของฉันนี่กับท่าน แต่ตะซาวะนีบิดูนิมะฮรินก็คือแต่งงานฉันโดยที่ไม่มีมหัร เอาตะซาวะนีลิมันตะรอหรือว่าขอพระองค์ทรงได้อะไรแต่งงานฉัน กับ อะไร คนที่พระองค์เห็นว่าใครที่คู่ควรเหมาะสมหมายถึงว่ามามอบให้กับท่านนบีเนี่ยมอบตัวนี่คือมอบสอง มีสองนัยยะที่เขาแปลไว้เนี่ยก็คือมอบก็คือยกตัวเองเนี่ยให้กับเป็นภรรยาของท่านนบีเลย นั่นหนึ่งหรือว่ามอบของตัวของเขานี่ให้นบีแล้วก็ให้นบีไปเลือกเอาว่า นะจะอะไร หาใครมาแต่งให้กับเขา มันก็มีบางทีมีบางคนนบีก็ไปเลือกให้นะแล้วก็อะไร หาให้อะไร มีอะไรมีสินสอดมีมหัดนะมี แหวนมีอะไรก็แล้วแต่ ซึ่งที่คนนั้นก็ไม่มีอะไรก็เลยต้องสอนให้สอนอัลกุรอาน นะ ซึ่งในบทก่อนหน้านี้เราผ่านมาแล้วก็คือบาบุสซอดัก นะวะจวาดเกานีตะลีมันกุรอานนะก็คืออะไรอนุญาตให้สอนอัลกุรอาน สอนอัลกุรอานเนี่ยเป็นมหัดได้ ฟาซอยดาอันนซรอิลัยฮาวะซาวบะไอนซรอิลาอาลาฮาก็คือท่านนบีก็มองไปยังด้านบนคือระหว่าง เราเรียกว่าแงนหน้ามันก็จะเกินใช้คำพูดเกินไปหมายถึงว่าเงยหน้าขึ้น นะมองทางด้านบนวะอัสฟะลิฮาตอตอก็คือข้างล่าง วะตะอัมมะละฮาแล้วก็อะไร วิเคราะห์สนใจตอตออารอสหูไอคอฟิดรอสหูก็คืออะไรหัวเนี่ยอะไรก้มลง วะลัมยูอิด อันนซรอิลัยฮาแล้วก็ไม่กลับมามองอีกครั้งหนึ่ง ราวาฮูมุสลิม หะดีษรายงานโดยมุสลิมในบทนิกาห์ บาบูอันนัดบินะอันนซรอะไรอิลาวะจิลมารอะติวะกัฟไฟฮาลิมันยูรีดูอายะตะซาวะญะฮาก็คือบทว่าในเรื่อง อนุญาตให้สุนัตให้ดูไปยังใบหน้าของผู้หญิงแล้วก็ฝ่ามือสองฝ่ามือ สำหรับบุคคลที่ มีความประสงค์จะอะไรแต่งงานกับเธอ อันอบีฮุไรเราะตะรอฎิยัลลอฮุอันฮุ นะหะดีษซึ่งที่รายงานโดยท่านอบูฮุไรเราะห์ นะ รายกอละอบูฮุไรเราะห์ได้กล่าวว่า นะกุนตุอินดันนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก่อนหน้านี้ฉันได้อยู่กับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะกุนตุปรากฏก่อนหน้านี้มาถึงก่อนหน้านี้ฉันได้อยู่ กับท่านนบีฟาอาตาฮูรอจุลุน ก็มีชายคนหนึ่งได้มาหาท่านนบีฟาอักบะรอฮูแล้วก็ ชายคนนั้นก็ได้บอกกับท่านนบีฟาอักบะรอฟาอันดะมีตักดีทัวกับหารอจุล ฮูมัฟฟูลเนี่ยเราเป็นมัฟฟูลนะกับหาท่านนบี ว่าอันนะฮูมัฟฟูลที่สองนะ ว่าบอกว่าไงแท้ที่จริงเขาอันนะฮูอันนะรจุลนะ ตะซาวะจะอิมรอตันเขาได้แต่งงานกับผู้หญิงคนหนึ่งมินัลอันซอรจากชาวอันซอร ชาวอันซอรก็เรารู้กันอยู่แล้วก็คือ อันซอรก็คือบุคคลที่อยู่ที่มะดีนะห์ อันซอรแปลว่าพวกที่ช่วยเหลือนะก็คือบุคคลที่อยู่มะดีนะห์มุฮาญิรีนคนมักกะที่อพยพไป กอละละฮูศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะท่านนบีก็ได้กล่าวกับอะไร ละฮูแก่ใครตะกี้ รจุลนะชายคนหนึ่งนะ อานะซัรตะอิลัยฮา เจ้าได้ดูเธอหรือเปล่า ก่อนที่จะแต่งกับผู้หญิงคนนี้นะ อาตาอานุตะซาวะนะกอละละอันนี้ในสำนวนตะซาวะจะนะคือได้แต่งงาน แต่แล้วความจริงแล้วเนื้อหาในที่นี้ มีมานาอะไร มุฎอระ นะหมายถึงว่าเขามาบอกเนี่ยไม่จะบอกฉันแต่งงานแล้วนะบอกหมายถึงว่าฉันจะแต่งงานแต่ที่ใช้อะไร ใช้สำนวนมาดีนั่นหมายถึงว่า ชายคนเนี้ยนะตั้งใจเด็ดขาดเลยว่าจะแต่งเหมือนกับแต่งแล้ว นะหรือว่าเบียติบาริมาอะไร มายากูลมันจะเป็นเลยก็บอกว่าเป็นเลยเนี่ยเราบอกว่าอะไรขุดคั้นกะทิหรือขุดหลุมความจริงเขาขุดดินให้เป็นหลุมคั้นมะพร้าวให้เป็นกะทิเลยเราก็บอกว่าขุดอะไร ขุดหลุมนะอันนี้ก็เหมือนฉันแต่งงานหมายถึงว่าฉันจะแต่งงาน ทีนี้ถ้าเราไม่ดูสำนวนให้ดีเราไปแปลบอกว่าแต่งงานแล้วไม่ใช่นะก็มือคือฉันจะแต่งงานแต่ใช้สำนวนมาดีหมายถึงว่าเขามั่นใจเด็ดขาดเลยว่าจะแต่งกับคนนี้ เมื่อมาเล่าให้กับท่านนบีฟังนบีก็เลยถามว่าอานะซอรตะอันนี้ตรงเนี้ย เป็นสำนวนหรือกรณีนะที่มันมากำกับบอกว่าชายคนนี้ยังไม่ได้แต่ง เห็นไหมล่ะเพราะนบีถามว่าแล้วก็แกดูเขาหรือเปล่า นะ ดูเธอหรือยังที่จะแต่งเนี่ยนะที่จะแต่งกับเขาเนี่ยกอลากอลรยุนนะละนะยังละหมายถึงลาอันซุโร นะฉันไม่ได้ดูเขากอละท่านนบีกล่าวว่าอะไรฟัลฮับฟันซุรอิลัยฮะจงกลับไปแล้วก็ไปดูเธอ มองดูเธอที่ว่ามันสวยขนาดไหนมีมือมีอะไรก็แล้วแต่ นะฟินนะฟีอายุนินอันซอริชัยอันนะเพราะว่าอยู่ในสายตาของอันซอรนั้นอะไร มีสิ่งหนึ่งนะไอ อะไรนะ ยัคตลิฟนะ อันอายุนิไกริฮินนะรุบบมาลายตะอัจญับ ลายุอัจญิบุกะนะหมายถึงว่าอะไร บางทีไหนไอ้ยัคตลิฟนะก็หมายถึงว่ามันมีการนะแตกต่างกันฟีอายุนิไกริฮินนะในสายตาของ คนอื่นที่ไม่ใช่อันซอรรุบมาบางทีลายุอัจญิบุกะมันจะไม่ทำให้ท่านอะไรชอบ รับด้วย
เออ เราอัดเทปอยู่เดี๋ยวให้โทรกลับ
ก็หมายความว่า อะไร หวานไหม ก็เอาแค่นั้น มาแล้วยัง มันมาแล้วมั้ย ว่าไง
เดี๋ยวมา
แค่หมดนี้ เขาบอกว่าอะไร ในสายตาหรือในความรู้สึกหรือในการนิยมของพวกอันซอรนั้นเขามีในสายตาเขาหมายถึงว่ามีความต้องการหรือรสนิยมอะไรต่างๆอย่างหนึ่งแล้วแก พวกแกนี่อะไรชอบอย่างหนึ่ง ตอนนี้ถ้าเราไม่ดูกันก่อนไม่ศึกษาประเพณีไม่ศึกษาอะไรกันก่อนแล้ว เดี๋ยวไปแล้วมันจะอยู่กันไม่ได้นะนบีให้หลักเกณฑ์ในกรณีที่ ถ้าอะไรถ้าเราไปชอบหรือจะแต่งงานกับบุคคลที่ ไม่ใช่อยู่ในวงการในวงของเราในญาติพี่น้องเราหรืออยู่ในประเพณี ของเรานะที่บ้านเราเคยกันอย่างนี้ญาติพี่น้องเราอย่างเงี้ยนะ ถ้าอย่างนี้ให้อะไรให้ไปศึกษาประเพณีศึกษาอะไรต่ออะไรต่างๆให้ครบถ้วนสมบูรณ์ก่อนเพราะไม่งั้นแล้ว มัน มาแล้วก็จะทำให้เขาคิดว่าอย่างเงี้ยดีอย่างนี้แต่แล้ว ไอ้ฝ่ายหนึ่งบอกไม่ใช่ไม่ดีอันนี้นบีจึงให้เกียรติบอกว่าอะไรบางที เขาว่าดีเราไม่ชอบบางทีเราชอบเขาไม่ชอบอะไรต่างๆเหล่านั้น อันนี้มันเคยเกิดขึ้นมาแล้วก็คือเรื่องของ อะไร มีอยู่ครั้งหนึ่งนะ ก็คือประเพณีของคนภาคกลางทั่วๆไปเนี่ยนะเวลาเขาขอไปขอกันก็แล้วแต่เนี่ยนะเขาจะเป็นประเพณีก็คืออะไร ไอ้พวกสินสอดพวกอะไรตาแรงต่างเหล่านั้นที่ไป เอาไปให้เนี่ยนะเขาก็จะพูดว่าชะริกะชะริกะหมายถึงว่าอะไร แบ่งครึ่ง นะแบ่งกันใช้นะตอนนี้ในกรณีที่เกิด จากกันนะจากกันด้วยยาหรือตายก็แล้วแต่ก็แบ่งกันคนละครึ่งที่เอาไปเนี่ยนะจะเป็น เงินเป็นอะไรก็แล้วแต่ ทีนี้บางที่เขาไม่มีอย่างนั้นนะ เขาเลือกเท่านี้ก็ต้องให้เขาหมดเท่านั้น ทีนี้เกิดไอ้ทางนี้ไปพูดว่าไอ้ต้องชะริกะนะไอ้ทางนู้นเขาไม่รู้เขาก็ถามว่าชะริกะคืออะไรก็คือบอกว่าแยกเป็นแยกตายไอ้นู่นบอกแล้วยังไม่ได้แต่งอะไรจะตายจะเป็นจะหย่ากันแล้วไงเลิกเลยตกลงก็เลยไม่ได้แต่งไม่ได้อะไรกัน นั่นเรียกว่าอะไรไอ้ประเพณีมันไม่เหมือนกันเมื่อไม่เหมือนกันแล้วก็ มันก็จะนำมาสู่ซึ่งการที่จะอะไร อยู่กันลำบากนั้นเราก่อนที่เราจะ อะไร <coughs> ไปอยู่หรือไป ในสิ่งที่เราไม่ใช่ในสังคมของเราต้องศึกษาก่อน ฉะนั้นด้วยเหตุนี้เคย <coughs> สมัยเรียนอาจารย์จึงแกบอกไว้ สั่งเสียอยู่เสมอคือในกรณีที่เราไปบ้านเขาบ้านใครก็แล้วแต่นะอย่าไปนำเขาเด็ดขาด นะจะไปเป็นต้อยหม่ำไป ทำบุญกินบุญกินทานอะไรก็แล้วแต่อย่านำเด็ดขาดเพราะเราไปนำแบบของเราที่เราเคยนำใช่ไหมล่ะไอ้เขาไม่ได้อ่านอย่างเราตอนนี้ยุ่งสิเราว่าไปก็ได้ว่าแต่คนเดียวไอ้คนนึงนั่งก็ว่าไม่ถูก นะมันก็จะทำให้รักหลานวุ่นวายนะแต่ถ้าหากว่าเรารู้เขาแล้วอย่างนั้นอย่างนี้เราทำถูกอย่างเขาอันนั้นก็ไม่เป็นไรนะก็คือถ้าจะนำเขาก็ต้องศึกษาประเพณีอะไรต่างๆเหล่านั้นก่อนนะ วันอบีฮุมัยดอัสซาอิดีหะดีษซึ่งที่รายงานโดยอบีฮุมัยดอัสซาอิดีรอฎิยัลลอฮุอันฮุ นะหะดีษนี่หะดีษที่ท่านนบีได้บอกไว้เนี่ยอันนี้เป็นหะดีษที่มีความหมายที่กว้างนะถ้าหากว่าเป็นนักพูดเนี่ยโอ้โห ได้หลายวันนะได้ตังหลาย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 บาทแหละนะเอายกหะดีษนี้อย่างเดียวแล้วก็มาวิเคราะห์ นะยกตัวอย่างประเพณีบ้านนั้นบ้านนี้อย่างนู้นอย่างนี้อะไรแล้วแต่นะ กอละอบีฮุมัยได้กล่าวว่ากอละรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอิซาคอตบะอะฮัดุกุมอิมรออะตันนะในกรณีที่พวกเจ้าทั้งหลายนั้น มีเจตนาคอตบะตอนนั้นมีแม่นาอาซาบะ นะตะกี้อะไรนะ อะไรอาซามาหมายถึงว่าอะไรคืออะไรตั้งใจที่จะไปสู่ขอมั่นใจตั้งใจว่าจะไปสู่ขอเขาเนี่ยนะฟะลายุนาฮะอะลัยฮิ ไม่มีความผิดอะไรอายันซุรมินฮาก็ในการที่จะไปดูเธอเนี่ยนะ ตรงนี้เราต้องเข้าใจดูดีนะเดี๋ยวเราไปขอเขา ไปขอมั่นเมื่อเรียบร้อยแล้วไปดูจะไปเกิดประโยชน์อะไรล่ะเพราะว่าอะไร ที่จะให้ดูเนี่ยหมายถึงก่อนที่เราจะตกลงอันนี้เป็นเรื่องปกติเราจะซื้อของหรือจะอะไรก็แล้วแต่ ก็ให้ดูก่อนเห็นไหมล่ะไม่ซื้อแล้วเพิ่งจะมาดูแล้วก็ไม่ได้อย่างใจก็มีปัญหาอีก อิซากานะอินนามายานซุรุอิลัยฮา ในกรณีที่มองนั้นเพื่อที่จะอะไรไปสู่ขอเธอว่าอินกานะลาตะลัมถึงแม้ว่าเธอไม่รู้ตัวก็แล้วแต่อันนี้เราผ่านมาก่อนหน้านี้แล้วว่าในเรื่องของการที่ว่าอะไรเธอจะยินยอมไม่ยินยอมไม่ว่าอะไรทางนั้นแหละนะถ้าเราตั้งใจจะแต่งกับคนนี้แล้ว ก็อะไร อัลลอฮ์อนุญาตให้ดูไอ้เขาไม่อนุญาตแต่อัลลอฮ์ศาสนาอนุญาตให้ก็เป็นอันว่า อะไรดูได้อีกบรรทัดหนึ่งก็คือวะฮาลายัสฮิกุละฮาไอดอนนะ และก็มีเป็นสิทธิ์สำหรับเธอก็คือผู้หญิงอีกเช่นเดียวกันอันตรอฮุในการที่จะให้ไปดูผู้ชายนะไม่ใช่ว่าไอ้ผู้ชายจะมาจ้องจะมาดูฉันอย่างเดียวไม่ใช่เราก็ไปดูเขาด้วยเช่นเดียวกันนะ เวลาเขาจะมาอะไรมาจับหัวเราตอนขอดุอานะ ไหมล่ะไอ้เขาจับหัวเราอย่างเดียวใช่ไหมเราก็จับหัวเขามั่งก็คือขอเขามั่งขอจากเขาด้วย นะเราจะเห็นว่านะเวลาเขาส่งตัวไอ้ฝ่ายผู้ชายก็ไปจับหัวผู้หญิงแล้วก็ขอ ส่วนที่ดี กับผู้หญิงไอ้ผู้หญิงก็นั่งเฉยนะ ไอ้เราก็ขอสินะไอ้อย่างที่ไอ้ผู้ชายก็ ขอส่วนดีที่มีอยู่ที่เราเราก็ขอต่ออัลเลาะห์ส่วนที่มีส่วนที่ดีที่มีกับที่ผู้ชายนะให้มีอะไรดีกับเรา นะไม่ใช่เขาขอเขาจะเอาจากเราอย่างเราไม่ได้ส่วนจากเขาเลยมันก็อยู่กันไม่ได้ นั่นเราจะเห็นว่าอะไรจับหัวแล้วก็ ผู้ชายอ่านขออย่างเดียวนะอัลลอฮ์มินอัสลุค็อยรฮาวค็อยรมาฟีฮานะ เราก็ขออัลลอฮ์มินอัสลุค็อยรอะไรค็อยรฮู นะวะฟีฮิ นะอิซาอาราดัตตะซาวะจามินฮูนะในกรณีเธอมีความประสงค์จะแต่งงานกับชายคนนั้นนะหรือว่าเขา มาจะมาสู่ขอเราเราก็จะเราละนะเขาส่งข่าวมา ว่าเราจะอะไรเขาจะมาขอเราอะไรเนี่ยนะก็อนุญาตให้เรานั้นได้ดูเขาได้นะเลียตะบัยนะไฮอะตะฮูนะเพื่อที่ให้ปรากฏชัดนะไฮอะก็คือสภาพร่างกายอะไรต่างๆของฝ่ายชายนั้นเวลาตันดัมบะดันนิกาเพื่อที่จะไม่ให้อะไรเสียใจหลังจากที่อะไร แต่งงานไปแล้วอย่างที่เขาเคยเล่ากันบอกว่าอะไร ใช้คำพูดคมกวมเขาก็บอกว่าอะไร ไอ้ทางฝ่ายชายมาบอกว่าผู้ชายเนี่ยนะ ภูมิหลังมันไม่ค่อยดีนะ ไอ้ฝ่ายผู้หญิงก็ฉลาดนะไม่เป็นไรเอาหลังเขาดีมันก็เป็นไรแต่ผู้หญิงเนี่ยนะปากมันค่อนข้างจะมากเลยนะอ้าวไอ้ผู้ชายก็บอกไม่เป็นไร นะมากก็เดี๋ยวหยุดได้ นะตกลงไม่ได้ดูกันพอไปแต่งแล้วจริงๆไอ้ภูมิหลังไอ้ผู้ชายหลังค่อมนะไอ้ผู้หญิงหลังปากมากคือปากแหว่ง มันก็จะมีอย่างนั้นเพราะว่า เพราะว่าการที่เวลาเขาจะไปขอเนี่ยไอ้เขาเรียกธงเฒ่าแก่ไปเนี่ยนะ ไอ้คนที่จะไปเป็นเฒ่าแก่เนี่ยมันจะต้องคม นะไอ้ทางฝ่ายผู้ชายผู้หญิงเขาก็จะต้องเอาคนที่คมที่สุดที่ในหมู่ของเขานะมานั่ง นะไอ้ฝ่ายชายก็ต้องหาคนที่คมที่สุดไปเพื่อจะไปต่อรองอันนั้นอะไรซึ่งกันและกัน นะสมัยก่อน มันจะแรงเรื่องนี้นะสมัยหลังๆนี่ไม่ค่อยมีอะไรเพราะว่าตัวนั้นชนอะไรจะคุยกันก่อนฟอินนะฮายะตะอัจญบุฮามินฮูนะแต่จริงเธอนั้นก็จะทำให้อะไรยะตะอัจญบุฮาทำให้เธอนั้นรักมินฮูจากผู้ชายมายะตะอัจญบุฮูมินฮาในสิ่งซึ่งที่ผู้ชายนั้นรักชอบจากเธอหมายถึงว่า ทั้งคู่เนี่ยก็คืออะไร ให้ดูแล้วก็มันก็มีดีทั้งคู่แล้วก็รักกันทั้งชอบกันทั้งคู่เมื่อชอบกันทั้งคู่แล้วการอยู่ร่วมกันมันก็จะก่อให้เกิดความสะดวก นะวันนี้ก็คงจะเอาแค่นี้ต่อไปก็สุมมกอละฮุดูดู อันนะซอรีนะขอบเขตแห่งการที่เราจะดูนะดูได้แค่ไหน นะอันนี้เอาไว้ทีหลังวัลลอฮุซุบฮานะฮูวะตะอาลา